องคฺการอนามัยโลกหรือ WHO แถลงเตือนว่าความเสี่ยงจากโรคฝีดาษลิงกำลังเพิ่มสูงขึ้นในกลุ่มประเทศที่ไม่เคยพบการระบาดมาก่อน ล่าสุดมีรายงานพบผู้ติดเชื้อนอกถิ่นระบาดแล้วกว่า 1,000 คนใน 29 ประเทศ ทีโดรส อัดฮานอม กิบรีเยซุส ผู้อำนวยการ WHO ยืนยันว่าทางหน่วยงานยังไม่แนะนำให้ระดมฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันไวรัสฝีดาษลิง และจนถึงขณะนี้ยังไม่มีผู้ป่วยที่อาการหนักถึงขั้นเสียชีวิต มีความเสี่ยงอย่างแท้จริงที่โรคฝีดาษลิงจะถูกพบมากขึ้นในกลุ่มประเทศที่ไม่ใช่ถิ่นการระบาด โรคนี้ถือเป็นโรคประจำถิ่นใน 9 ประเทศแอฟริกา ทว่าในช่วง1เดือนที่ผ่านมามีรายงานพบการระบาดของฝีดาษลิงในภูมิภาคอื่นๆ โดยเฉพาะประเทศแถบยุโรปอย่างเช่นอังกฤษ สเปน และโปรตุเกส ทั้งนี้ผอ. WHO ย้ำว่าแม้การแพร่กระจายของโรคจะอยู่ในกลุ่มชายรักชายที่มีเพศสัมพันธ์กันเสียส่วนใหญ่ แต่ไม่ใช่ทุกกรณี และในบางประเทศเริ่มมีรายงานการติดเชื้อภายในชุมชน รวมถึงในสตรีแล้วด้วย กรีซกลายเป็นประเทศล่าสุดที่พบผู้ติดเชื้อฝีดาษลิงรายแรก โดยหน่วยงานสาธารณสุขระบุว่าผู้ป่วยเป็นชายที่เพิ่งจะเดินทางกลับจากโปรตุเกสและได้เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลบ้างแล้ว ผู้ติดเชื้อฝีดาษลิงจะเริ่มแสดงอาการไข้ หลังจากนั้นจะมีตุ่มน้ำขึ้นตามผิวหนังทั่วร่างกาย คล้ายกับคนเป็นโรคอีสุกอีใส ทรีโดสเชื่อว่าการพบผู้ป่วยฝีดาษลิงจำนวนมากนอกภูมิภาคแอฟริกา สะท้อนให้เห็นว่าน่าจะมีการแพร่กระจายของเชื้อมาสักระยะหนึ่งแล้ว แต่ไม่สามารถบอกได้ว่านานแค่ไหน พร้อมแสดงความกังวลว่าไวรัสชนิดนี้อาจก่อความเสี่ยงต่อประชากรกลุ่มเปราะบาง เช่น หญิงตั้งครรภ์และเด็กๆ บางประเทศได้เริ่มมีการฉีดวัคซีนป้องกันฝีดาษลิงให้บุคลากรด้านสาธารณสุขแล้ว ขณะที่ทางผอ. WHO แนะนำให้มีการพิจารณาการฉีดวัคซีนให้กลุ่มเสี่ยงสูง เช่น ผู้สัมผัสใกล้ชิด คู่นอน หรือสมาชิกในครอบครัว โดยจะได้ผลดีที่สุดหากฉีดภายใน 4 วันนับแต่เริ่มสัมผัสผู้ป่วย